มื้อนี้ข้อยได้เมนูน้ำพริกอ่องค่ะ มื้อนี้ข้อยก็สิได้มะอื้อที่เอามาแต่นำอีแม่ค่ะ เอามาแต่คราวเมือบ้านพู้นล่ะค่ะ ก็สินึ่งมะอื้อโรยน้ำตาลกินนำค่ะมื้อนี้ แล้วแล้วก็มาเตรียมเครื่องเลยค่ะ เมนูน้ำพริกอ่องนี่ข้อยบ่ได้เฮ็ดโดนแล้วเนาะค่ะ เครื่องก็มีพริกแห้ง กระเทียม แล้วก็หอมแดงค่ะ ตำใส่นำกันค่ะ พอโขลกแล้วแล้วเรียบร้อยตำจนแหลกแล้วเราก็ใส่กะปิลงไปค่ะ แล้วก็ยั่วๆใส่นำกันให้มันเรียบร้อยเลยค่ะ จนแบบว่าละเอียดเลยค่ะ แล้วแล้วก็ไปค้างกระทะใส่น้ำมันเลยค่ะ แล้วก็เอาเครื่องที่เราโขลกเรียบร้อยแล้ว เอาไปผัดใส่ค่ะ ผัดจนหอมจักคราวหนึ่งค่ะ แล้วก็จักหน่อยก็ใส่หมูลงไปค่ะ แล้วก็ผัดจนหมูเข้ากับเครื่องแกงที่เราผัดไปค่ะ ผัดเรื่อยๆไปเลยค่ะ จากคราวหนึ่งเราก็มาใส่บักเขือเขือลงไปค่ะ แล้วก็ผัดผัดให้มันเข้ากันอีกจนบักเขือเขือกะว่าบักเขือเขือสลดแหน่จักหน่อยค่ะ ก็เติมน้ำนิดนึงค่ะ เครื่องปรุงมื้อนี้ก็บ่ได้ใส่หยังหลายค่ะ ผงชูรส น้ำปลา แล้วก็น้ำตาลค่ะ ส่ำนี้เลยค่ะ แล้วก็ซิมรสเบิ่งค่ะ โอเค นัวเรียบร้อยแล้วก็ไปค้างน้ำต้มไข่ค่ะ น้ำพริกอ่องนี่ต้องกินกับต้มไข่เด้อค่ะ มันสิแซ่บเลยค่ะ เข้ากัน มื้อนี้ข้อยได้ปลาทูมาแล้วข้อยก็สิได้ทอดปลาทูกินกับน้ำพริกอ่องนำค่ะ แล้วก็สิเฮ็ดอีกเมนูหนึ่งก็คือแจ่วปลาทูค่ะ พ่อบ้านข้อยอยากกินกับข้าวปุ้นค่ะมื้อนี้ มาเด้อค่ะ มากินข้าวนำกันค่ะ เมนูนัวๆกับครัวจิรพรรณค่ะ ขอบคุณที่ชมคลิปข้อยจนจบค่ะ